来来来，骑牛！老公我米子。
ปาละอ่อนมาขี่หลังจามรีที่ทะเลสาบไปสุยเหอเมืองลิเจียงประเทศจีนครับ ความพิเศษก็คือจะมีฉากหลังที่สุดอลังการนะครับ เป็นภูเขาหิมะมังกรหยกนะครับ ในบรรยากาศที่หนาวเย็น สำหรับคนเหนือคนไทยอย่างหมู่เฮานะครับ ค่าขึ้นนั่งบนหลังจามรีก็จะจ่ายคนละ 50 หยวน หรือ 250 บาทไทยนะครับ จามรีเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมในวงวัวและควาย จุดเด่นคือมีขนาดที่ถือว่าใหญ่โตนะครับ มีขนยาวปกคลุมนะครับ พบกระจายพันธุ์ในเขตเทือกเขาหิมาลัย ตอนใต้ของเอเชียกลางที่ราบสูงทิเบต ไปจนถึงมองโกเลียและรัสเซียนะครับ จามรีเป็นสัตว์ที่ใช้เป็นพาหนะเพื่อการเดินทางบนเขาหรือที่ราบสูงได้เป็นอย่างดีนะครับ ชาวทิเบตถือว่าจามรีเป็นสัตว์โบราณที่ศักดิ์สิทธิ์และคู่บ้านคู่เมืองของเขานะครับ แล้วก็มีหลายสีหลายสายพันธุ์นะครับ มีทั้งสีดำหรือว่าสีขาวมีจุดสีดำนะครับ บางสายพันธุ์ก็จะออกเป็นสีน้ำตาลนะครับ จุดเด่นก็คือมีขนยาวนะครับ ที่ลิเจียงเห็นเขาใช้หนังจามรีมาทำเป็นกระเป๋าผู้หญิงด้วยนะครับ ราคาก็หลายพันบาทอยู่นะครับ ที่เห็นนี้ก็เป็นสีขาวมีจุดที่ตรงแก้มนะสีดำนะครับ ส่วนอีกตัวหนึ่งก็สีขาวล้วนนะครับ มีอยู่2ตัวเพื่อให้นักท่องเที่ยวขึ้นไปขี่บนหลังของจามรีนะครับ ที่ลิเจียงเมืองแชงกรีล่านะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นชาวทิเบตนะครับ ก็จะเลี้ยงจามรี เป็นจำนวนมากนะครับ ซึ่งตลอดเส้นทางก็จะมีทุ่งหญ้า แล้วก็จะเห็นฝูงจามรีออกมาเล็มหญ้ากันอยู่ระหว่างสองข้างทางนะครับ จามรีมีราคาที่แพงมากนะครับ เห็นเขาบอกว่าตัวละ100,000นะฮะผมก็ลืมถามไปว่าแสนบาทหรือว่าแสนหยวนนะครับ แต่ผมคิดว่าควายยักษ์ในเมืองไทยของเราราคาแพงกว่านะ เห็นเขาประกวดกันตัวละ3 ถึง 10 ล้านบาทนะครับ แต่สำหรับจามรีถือเป็นสัตว์ที่แสดงถึงฐานะความร่ำรวยของชาวทิเบตนะครับ ถ้าครอบครัวไหนมีจามรี จำนวนมากเท่าไหร่ก็จะถือว่า ครอบครัวนั้นมีความร่ำรวยมากนั่นเองนะครับ
来这样子，
ฟังไม่รู้เรื่องเอาเท้าเหยียบแล้วเหรอ
哎，对对对，摸一下。
ไม่รู้ฟังไม่รู้เรื่องภาษาจีนน่ะ เวลาที่ให้เด็กขึ้นไปนั่งบนหลังจามรีนะก็จะมีคนจีนคนหนึ่งนะถือกล้องคอยถ่ายเด็กของเรานะ เสร็จแล้วก็จะยื่นโทรศัพท์มาให้เราสแกนอะไรบางอย่างนะผมก็บอกไม่นะเขาก็พูดภาษาจีนใส่นะครับ ก็ถ่ายเองก็ได้นะไม่ต้องไปใช้ภาพของเขานะบางทีอาจจะต้องจ่ายตังค์หรือมีปัญหาอะไรอีกสักอย่างหนึ่งนะพอมาถึงทะเลสาบแห่งนี้ก็มาถ่ายรูปกันเป็นที่ระลึกนะครับก็จะให้ได้บรรยากาศจริงๆก็ขึ้นมานั่งบนหลังจามรีนะครับราคาค่าขึ้นบนหลังจามรีก็คนละ50หยวนหรือ250บาทนะครับ ท้ายคลิปก็ให้ชมภูเขามังกรหยกหิมะนะครับที่เป็นฉากหลังนะครับ แล้วก็ทะเลสาบมังกรดำนะครับที่คุณสนธิลิ้มทองกุลสร้างศาลาไว้ให้แม่ของเขาที่ทะเลสาบแห่งนี้นะครับ คลิปหน้าจะพาไปดูเขากินเนื้อจามรีกันนะก็จัดกันอย่างน่าดูนะครับแล้วก็มีการแปรรูปเป็นอาหารหลายๆอย่างนะครับ คลิปนี้ลาท่านผู้ชมไปแค่นี้ก่อนนะครับ ขอบคุณที่ให้เกียรติติดตามรับชมช่อง YouTube KLEDLUB นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ เรื่องราวของประเทศจีน คนจีนที่อยู่หลาย ๆ ประเทศก็ติดตามได้ในช่อง YouTube KLEDLUB แห่งนี้นะครับ ลาท่านผู้ชมไปแค่นี้ก่อนนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ